วันนี้เรามาแก้ตัวเพราะมาครั้งก่อนไม่ได้กินมันหมด โอ้เอ๋ว ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ มัน มันคืออะไรป๊าป๊ามันคือวุ้นเนาะ อืม อย่างนี้เลยเหรอ เขาจะมาพร้อมถั่วแดงเหรอ ป๊าป๊าอยู่ที่ภูเก็ตป๊าป๊ากินพร้อมถั่วแดงเหรอ ตอนที่ป๊าป๊ากินอันเนี้ย มันมาพร้อมถั่วแดงแบบเนี้ยเหรอ หมดแล้ว